สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางของน้าอ้อยไข่ปิ้งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขตัวนี้นี่เพิ่นมักคักมักแน่เด้อค่ะ เน้นเน้นเลย เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
คำถามเลขอยู่นี่มันก็บ่เห็นแหละสงสัยเขาให้บ่ให้
บ่อื่นบ่
พุละทำบุญแล้วเขาเจ้าจะสิให้ปีหน้าบ่
ป๊าด ซั่วสิท่าปีหน้าอีกตั้งหลายงวด
โอ้ยยังแม่นบ่อันนี้ก็ของฝันเองแต่ถามข่อยนั่นข่อยฝันดีเพราะฝันซึ่งงวด
บ่
แต่ว่าสิตีเลขถือก็ถือ
มื้อนั้นถามอยู่นะอ้อยว่าบ่ต้องเอาเลขฝันดอก เอาแต่เลขอันที่เพิ่นให้แปดสองนั่นล่ะ
เอา คันบอกก็สิหลายตูเนาะเพิ่นก็สิว่าให้เนาะแม่นสองหกหนึ่งศูนย์แหมทะเบียนรถหนูนี่ดำอะ
ย้านเป็นเลขหลายโตเลยบ่บอก สองหกหนึ่งศูนย์
เออสองหกถามเพิ่น
สสรุปว่าเจ้านัดหน้าตัดหลังเจ้าได้หกหนึ่งติซั้น
แม่หนูได้หกหนึ่งหนูได้สองร้อยเงิน
พู้นน่ะ
หนูหนูแต่ว่าหนูเล่นหกสองหลาย
ว่า
<laughs> หนูมากเลขหนาเพราะว่ารถมันลงเนาะรถรถมันขับไปเด้ส่วนอันคือว่าครอบครัวหนูนี่นั่งรถหนูไปเห็นว่าสิไปเที่ยวไปเที่ยวเขื่อนสิพากันไปเล่นน้ำแม่นเลขฝันอันฝันนี่ฝันนี่บัดนี้อันบัดนี้อันซุ่มคนขับนั่นก็เลยลงรถลงรถหาสูบยาเฮ็ดหยังเฮ็ดนี่ล่ะบัดนี้รถจังไดเบรกบ่อยู่ไหลลงไปเลยบัดนี้ไหลลงไปแน่นานจมเบิดบัดนี้
ในฝัน อืม
จมน้ำ จมน้ำแล้วแล้วบัดนี้กู้ภัยเลยมาเอาคนอยู่เฮือนออกเอาคนอยู่เฮือนขึ้นจากรถน่ะนะรอดเบิดทุกคนคนบ่มีคนตายเด้
อื
อยู่ในรถน่ะบ่มีคนตายบัดนี้อันบัดนี้กู้ภัยเขาเจ้าก็เลยเอารถคีบรถขึ้นมา
ม จ้า
เอาคีบรถขึ้นมาไข่เขาจ้าคุณแม่ไม่ละเศร้าค่ะอันนี้ไข่เขาย่างฮ้อนๆเลยแม่จับเบิ่งได้ค่ะอันนี้ไข่ตัวค่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นว่านนทิยากลับบ้านแล้ว
อันนี้ลูกทอดแล้วฮ้อนๆ
บ่ได้มาตามใกล้ใกล้มื้อเพิ่นฝัน ฝันว่ารถลงเพิ่นตัดหน้าตัดหลังเพิ่นถูกหกหนึ่งสองร้อยนะคะ นะคะน้าอ้อยว่าเลข
ไข่ปิ้งค่ะแม่ไข่เขาจ้า
หมด
ลูกย่างฮ้อนๆเลยอันนี้หนึ่งแล้วกับมีจ้าแม่อันเดียวกัน
หมดปั้นถ้วยให้ แปดสองสองแปดบ่เข้านะคะ เพิ่นก็มาถูกเลขฝัน คนอิหยังดวงดีให้เนาะ ฝันยามใดก็ถูก
แบบฝันฝันฝัน
ฝัน ฝันบ่เป็นก็ถูกก็ถูก
แม่น
คนสิถูกเนาะ ฝันจั่งใดก็เป็นเงินเนาะ
แม่น
อั่น เจ้าปิ้งไข่ปิ้งไปปิ้งมานี่
โอ้ดวงดี
บางทีเบอร์ไข่มามันเคยเป็นเลขบ่ เบอร์
มีมีเบอร์ใครเป็นเลขอยู่แต่ว่ามันหลายหน่วยหนูบ่เคยซื้อนำจักเทื่อหนูบ่เคยซื้อค่ะคุณแม่ฮ้อนๆเลยแม่แม่สิย่างอีกก็ได้ค่ะจ้าแม่อาจจักใหม่ค่ะคุณแม่
ว่าเด้อ อืม เพิ่นขายไข่ปิ้งเด้อค่ะ
เอาใหม่นึงเนาะค่ะเนาะ
เอาอันนี้ไป
จ้ะเอาเอาเอาอันขาวๆเนาะแม่เนาะจ้าได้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 เบิดค่ะยังมันมันตอมมันนี่ลมมาแห้งมันแห้งหนูได้ใส่ถุงไว้มันจะงาม
อืม บ่ไปขายนำนัดเลยแม่นบ่น้าอ้อย
บัวค่ะหนูบ่ไป
ขายแต่อยู่นี่
ขายแต่อยู่นี่มันก็ย่างขายไปเรื่อยๆเอา
หลานรึ รึลูกสาว
อันนี้ร้านสาวค่ะอีหลาไปเรียก
โอ้หลานสาว
เรียกเงินซ่ามาให้แม่หน่อยเนาะแลกน้ำไปซ่าก็ได้เอามาอีกซาวหนึ่งเอาน้ำไปซ่ามาอีกซาวหนึ่งก็ได้อะ
เพิ่นปิดเทอมเนาะ พอได้ใช้เนาะ
แมนค่ะ อันลูกสาว
อ๋อ ลูกสาว อ๋อ นี่ลูก ลูกเจ้าใหญ่ปานนี้แล้วบ่
แม่นผู้สองอยู่มสี่ปีนี้
อันนี้ลูก อันนี้หลาน
แม่นค่ะลูกชายมุดก็ไปทหารดิลูกชายไปทหาร
แม่ลูกเจ้าอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแล้ว
บ่สมัครเอาอายุสมัครตอนนี้สิบเก้าปี
ลูกสิบเก้าปีแม่ยัง โอ้ ยังซิงซิงอยู่ <laughs> ยายว่าแม่ยังเป็นสาวอยู่
ขอบคุณค่ะแม่ไข่ปิ้งค่ะแม่
ยายคือเว้าเป็นตาได้ไข่ฟรีแท้บัดนี้ ยายว่าแม่ยังเป็นสาวแต่ได้ไข่ฟรีแท้เนาะบัดนี้ แม่ค้าเพิ่นก็ยิ้มดีดี
ไข่ปิ้งค่ะแม่อันนี้จะเป็นไข่ขาวไข่ตัวค่ะอันนี้ลูกย่างแล้วอันนี้ทอดค่ะอันนี้ไข่ตัวทอดเอาค่ะ
ให้เพิ่นขายของก่อนสิถามความฝันเพิ่น
อันนี้ไข่เขาค่ะแม่ฮ้อนๆ
อันนี้เป็นสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วลูกหนึ่งแล้วค่ะพร้อมกินเลยคือกัน
ถุงละจักบาท
ถุงละห้าสิบค่ะแม่บ่ฮอดร้อยค่ะถุงละห้าสิบลูกบ่เฮ็ดแพงฮอดนั่น <laughs> ถุงละห้าสิบบาท ลูกหนึ่งแล้วค่ะแบบนี้เลยค่ะแม่แค่ลูกเอามาย่างซื่อๆ
ไข่โต ไข่โต ไข่ด้าน ไข่เขา
นี่ก็ย่างฮ้อนๆค่ะแม่ฮ้อนๆแม่บายเบิ่งเลยจ้า
เบิ่งเด้อค่ะ ถ่ายเพิ่นเบิ่งแหน่นู่น
ค่ะไม่ละเศร้าแม่จ๋าไม่ละเศร้าแม่นค่ะ
มีเป็นโต เป็นไข่ เป็น
ไม่ละเศร้าฮ้อนๆเลยค่ะ
ไม้ละเก้าแต่ว่าถุงหกสิบสิ
ค่ะเป็นถุงหกสิบแต่ว่าลูกก็ใส่ใส่ยางละสามไม้สามไม้ซื่อๆแม่คันใส่หลายๆมันก็สิแหย่กันก็บ่งาม
เวลาไปเฮ็ดดีดี
ลูกก็เลยใส่ยางละสามไม้จ้า
อันนี้ห้าสิบกว่าติ
จ้าแม่อันนั้นห้าสิบไข่เข่าจ้าเดี๋ยว
พอ
สุกแล้วมันบ่
สุกแล้วค่ะแม่พร้อมกินได้เลยจ้า
ไปแล้วลูกค้าไปเบิดแล้วฝันไปบัดนี้งวดนี้
โอ้ค่ะบ่ทันได้ฝันอยู่
อ่าแล้วเจ้าคิดเจ้าคิดว่าสิลงทุนตัวใดงวดนี้
แต่ว่า
เจ้าซื้อจั่งใดเจ้าก็ถูก
แต่ว่าหนูซื้อถิ่มไว้แล้วหนูซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อตัวใด
เอ่อคันเลขมักกับของนะหนูก็ซื้อเลขรถไว้คือเก่านั่นล่ะ
จ้า
หนูก็เล่นหนูก็ซื้อหกสองกับหกศูนย์หามันออกก็ซื้อเลขรถคือเก่านั่นล่ะซื้อถิ่มไว้แต่ว่าคันออกงวดนึงแล้วมันสิออกคือเก่าออกต่อกัน
หกหนึ่ง หกหนึ่งออกแล้วเหลือหกสองกับหกศูนย์ก็เลยตามสองคู่
หกสองหกศูนย์ตามสองคู่
ขึ้นหน้าจอให้แล้วเด้อพี่น้อง
กับเลขมักอีหลีกับหกเจ็ด <laughs> มักอีหลีหกเจ็ด
มักอีหลีหกเจ็ด
อย่าว่าเถาะแม่คือตรงแท้
เอา
ข่อยได้มาสดๆใหม่ๆข่อยปล่อยลงมาหันเจ้ามาว่าคือข่อยอีกแล้ว
เป็นยัง เต้
นะ
เอาเอาหนูซื้อถิ่มไว้แล้วลอตเตอรี่
โตที่หนักคือหกเจ็ด ตัวรองลงมาหก
หกสองหกศูนย์
หกสองหกศูนย์เขียนน้องนุ่นเขียนเขียน
หนูซื้อแต่ลอตเตอรี่ซื้อน้ำไอ้แผนหกสอง
ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่แล้ว
กับหกศูนย์ฮะ
ซื้อไว้แต่มื้อใด
ซื้อไว้เมื่อวานนี่ซื้อเมื่อวานนี่สองใบกับไอ้แผนเมื่อก่อนติเมื่อวันศีลแต่ว่าบ่ทันได้ฝันดอกเวลาเรารอวันศีลอีกเวลาจังสิฝันส่วนมากก็สิฝันรอรอวันศีล
จะฝันแต่วันพระแม่นบ่
แม่นหนูสิฝันเฉพาะวันพระเพราะ
ประมาณบ่แม่นวันพระบ่ฝัน
บ่
อ้อย ป๊าด งวดว่างหั้นใกล้ใกล้มื้อบ่ได้มาตาม
เฮ้ยคันเจ้ามาข้อยก็สิเว้าความฝันสู่ฟังอยู่แต่ว่าเลขมันหลายตัวนะเขาเจ้าสิว่า <laughs> มัน
อืม เจ้าเลยบ่อยากปล่อยเลขหลายตัวปล่อยแต่เลขอั่นภูมิเนาะ
แม่นเลขมันหลายตัวมัน ถ้ามันทะเบียนรถก็สองหกหนึ่งศูนย์แต่ว่าในความฝันเพิ่นก็ว่า อันเอารถคันคันเอารถไปซ่อมนี่สิเบิดอยู่สามหมื่นเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าคันเจ้าอยากได้เงินคืนนั่นให้เจ้าเอารถไปอั่นไปอั่นไปอั่นอิหยังก็ไปเอาเงินอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้นนะ
เงินประกันบ่
เออไปเอาเงินประกันคืนเด้อเจ้าก็สิได้คืนอยู่ดอกจักหมื่นหนึ่งพะนะเพิ่นว่าข้อยก็ได้คืนอีหลีหมื่นหนึ่งเห็นว่าข้อยก็ถูกสองร้อยนะนี่เงินหมื่นอีหลี <laughs>
เว้าเป็นเนาะ
ไข่เข่าจ้าไข่เข่าไข่ลูกค่ะ
ตัวที่เน้นคือหก
หนูก็เลยว่าเอ้ามันก็คือความฝันอยู่เดะล่ะซั่นเนาะเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นว่าซ่อมรถสามหมื่นแต่ว่าคันเจ้าไปเอาเงินประกันเจ้าคืนเจ้าก็สิได้อยู่ดอกหมื่นหนึ่งเพิ่นว่าก็เลยถูกเงินก็เลยถูกเลขนะหมื่นหนึ่งก็ได้นั่นล่ะก็ได้หมื่นสี่ถูกอีหลี
อื ม เออ ก็ได้หลักหมื่นขึ้นเนาะ
แม่นค่ะก็ได้หลักหมื่นอยู่ก็เลยได้เงินพอได้จ่ายงวดรถงวดลาแล้ววะขายของก็ขายยากคนบ่หลาย
ตามตามหกศูนย์หกสอง เน้นหกเจ็ดแม่นบ่น้าอ้อย
แม่นค่ะ
เน้นบนหรือเน้นล่างน้าอ้อย
โอ๊ยคันนั้นส่วนมากคันเลขฝันกับของอีหลีมันสิเน้นล่างสิออกแต่ล่างเลย
บ่
แม่น
อันหกเจ็ดนี่ก็เลขฝันบ่
บ่หกเจ็ดนี่คาดมักคาดมักมักมัก
เน้นคัก
เออเน้นคัก
มักคัก
มักคักคือกันกับอันแปดเจ็ดรอบนั้นเจ็ดแปดรอบนั้นน่ะมักซื่อๆเดะน่ะมักเองเดะนั่นแปดเจ็ดเจ็ดแปด
ว่า คักมักคัก
ก็เลยได้มาได้ตรงอันนี้พอดี
โอ้ เนาะ นี่ เน้นคัก มักคัก หกเจ็ดนะ เน้นคัก มักคักคือหกเจ็ด ที่แรกนนทิยาเขียนบ่ชัดก็เลยย้ำ ก็ย้านว่าเป็นหกสองนะคะ เลขเพิ่นตามมีหกศูนย์หกสอง ตัวที่เน้นคักมักคักคือหกเจ็ดนะคะ เหมาหมดเลยติเลขตัวนี้สลากกินแบ่งมาอยู่นำน้าแผนเอาหมดเลยบ่
บ่รู้ว่ายังบ่บุ <laughs> นำเพิ่นก็ได้เพราะว่าเมียเลาก็ขายแหมไอ้แฟนเลาก็ขาย
อืม ซื้อ ขายขาย
ขายเทิงผัวเทิงเมียนำไผมีก็หั้งเอานำเพิ่น
ซื้อทั้ง ซื้อทั้งรัฐบาล ซื้อทั้งเอกชนบ่
แม่น <laughs> ของเจ้าของก็ซื้อนำเจ้าของหลายเจ้าอยู่
อืม หกสอง หกศูนย์เป็นตัวเป็นเลขตามตัวที่เน้นคือหกเจ็ดนะคะ
ซื้อแต่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ถิ้มไว้
อีกหลายมื้ออยู่เนาะเลขจั่งสิออก จั่งจะมาตามหาน้าอ้อยฝันสามตัวแดงจึ่งครึ่ง
แม่น เนาะหนูก็อยากฝันได้จั่งซั้นแหละ
สิเอาให้หมดหนี้เลยบ่
เออ <laughs> จ่ายงวดรถตุ๊บโลด <laughs> เหลืออยู่
ให้บ่มีหนี้เลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
ขายก็สิขายของสบายใจเนาะ
ขายก็สิได้ขายของสำบายใจงวดรถงวดลาเราก็สิบ่ได้ดัน
บ่มีหนี้เนาะขายส่ำใดก็ได้เนาะ
แม่นค่ะอืม
มื้อใดอยากหยุดก็หยุดเนาะ คันเราบ่มีหนี้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้หยุดก็หยุดบ่ได้แม่นบ่น้าอ้อย
หยุดบ่ได้
ต้องมาซุมื้อมีงวดรถเนาะ
จักแม่นคิดงวดรถจักแม่นคิดนำ <laughs> ของก็บ่ได้ว่าขายง่ายบัดนั้นเนาะ
ขายยาก แม่น
คนก็บ่ค่อยมีบัดเศรษฐกิจก็บ่ดี
มีแต่วันเสาร์เนาะ แต่วันเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาคนก็บ่หลาย
แม่น โอ๊ยหว่างสองสามมื้อหั้นข้อยขายของยากยากเงินสี่ซาห้าร้อยก็เบิด
อื ม วันอาทิตย์วันเสาร์ไคแหน่แม่นบ่
แม่นคันคนบ่หลายเขาเจ้าก็ย่างบ่ฮอดเฮาเด้แต่ว่าคันคนหลายอีหลีย่างฮอด
อืม แม่น เจ้าเป็นหยังคือบ่ไปอยู่ใกล้ใกล้
มื้อหนึงเอามาเทื่อละสิบแผงยี่สิบแผงก็เบิดเด้คันคนหลาย
ฮะ เป็นหยังคือบ่ไปอยู่กลางกลางรึมันแล้วแต่แผงเราอยู่นี่
อืมแผงเฮาอยู่นี่นะมันเถียงเขาเจ้า เฮาก็ไปนั่งเตียงเพิ่นแม่นของไผของมันเด้มันมีแต่เถียงเขาเจ้า
ของเขาเจ้าอะเหรอ
อืม
เขาเจ้าก็มีเตียงเขาเจ้าประจำ
แสดงว่าหัวตามาแม่นบ่
อุ้ย เพิ่นขายแต่โดนแล้วเดะ
นี่แม่น หัวแต่หัวแต่ขายได้สองปีสามปีนะ
อ๋อเขาเจ้ามาอยู่ก่อนเพิ่นเลยได้หม้องก่อน
อืม แม่น
อืม
เจ้าของเป็นคนบ้านนี้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ขายนำจังซี่มีแต่ส่วนมากมีแต่แล่นขายนำไข่ปิ้งค่ะไข่เข้าไข่ตัวไข่ลูกค่ะพี่
อืม สรุปว่าแนวทางของแม่ ของน้าอ้อยนะคะ
ไม้ละยี่สิบบาทจ้ะคุณแม่
หกศูนย์ หกสองก็เลขตามเลขที่มักคักเน้นคัก
ฮ้อนๆเลยค่ะแม่ ย่างมาเบิ่งค่ะแม่
เน้นคัก มักคักคือหกเจ็ดนะคะ
ย่างฮ้อนๆเลย
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ไข่เข่าจ้า
ขอบคุณน้าอ้อยหลายๆที่แบ่งปันนะคะ
ไข่ปิ้งไข่ย่างค่ะ
งวดนี้ให้ เอฟ ซีโชคดีกับแนวทางของน้าอ้อยนะคะ
จ้า ค่ะ รอบนี้ให้ถึงน้ำกันนะคะเด้อสาธุ
สาธุ สาธุ ให้ เอฟ ซี โชคดีเด้อ
จ้า